สบายดีเด้อจ้าทุกคนเนาะ มื้อนี้สาวพิมกะบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ กะมีช่วงหนึ่งเนาะที่สาวพิมกะเคยแบบทักหางานนำเพื่อนเพื่อน YouTube บ่ว่าสิเป็นคนสนิทหรือว่าบ่สนิทเนาะ พิมกะเคยได้คว้าหางานเนาะ แต่ตอนนี้สาวพิมปากเซก็ได้งานเฮ็ดแล้วเด้อจ้ะ มีก็เป็นงานพวกแล่นสายไฟเนาะ ตามโรงงานกับงานติดโซลาร์เซลล์เนาะ กะหน้างานของสาวพิมเนาะก็อยู่สูงเด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวพิมสิอวยกล้องให้ทุกคนเบิ่งเนาะ สาวพิมงานก็บ่หนักเด้อจ้ะทุกคนเนาะ ก็คือถ้าเป็นงานพวก อ่า สายไฟก็คือสิถือพวกอุปกรณ์ให้เพิ่นเนาะ เป็นพวก อ่า ที่ใช้เกี่ยวกับไฟเนาะ เป็นพวกสก๊อตเทปมันหยัง เป็นลูกมือเพิ่นเนาะ ถือให้เพิ่นแบบว่าให้ช่างเพิ่นเนาะ ก็คือที่งานที่สาวพิมมาติดโซลาร์เซลล์นี่ก็คือนี่เนาะ เดี๋ยวสาวพิมจะอวยกล้องให้ทุกคนเบิ่งเด้อ แต่ปรับกล้องแนวใดล่ะบัดนี้ นี่เนาะจ้ะทุกคนเนาะ สาวพิมก็สิมักแบบนี้เนาะ มักไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะ ก็สิมักหัวน็อตแต่ละน็อต มักไปทางเดียวกันเนาะ อันนี้คือกำลังหกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ที่เพิ่นวางรางวางหยังไว้เพื่อสิเอาโซลาร์เซลล์ขึ้นมาติดเนาะ คือข้างบนน่ะที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จรูปแล้วเนาะทุกคนเนาะ หลายคนก็เป็นห่วงเนาะว่าสาวพิมเจ้าคือ อ่า เฮ็ดงานแบบนี้เนาะ สาวพิมก็เป็นคนที่บ่เลือกงานเนาะจ้ะ อุ๊ย เป็นคนที่บ่เลือกงานเนาะ ก็สิเฮ็ด ขอแต่มีงานให้เฮ็ดเนาะ ก็ค่าแรงก็สิก็สูงเติบอยู่จ้ะ เพราะว่ามันเป็นงาน บางคนก็ว่าเป็นงานก่อสร้างมันก็ถูกเนาะ ที่เพิ่นเอิ้นว่าเป็นงานก่อสร้างอิหยังเนาะ แต่ว่าสาวพิมบ่ได้ไป อ่า เฮ็ดเกี่ยวกับปูนกับหยังหั้นนะจ้ะ เพียงแค่ว่าอันไหนเพิ่นยิงแน่นจั่งซี้เนาะ เราก็ถือของมาหมักหมักไว้ อันไหนที่บ่แน่นเราก็สิไขว้ตีนกาไว้แนวนี้เนาะ เพื่อสิให้เพิ่นมายิงใหม่เด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นงานของพิมเนาะ เป็นงานเบาเบา แต่ว่ามันตากแดดเนาะจ้ะทุกคน ก็บ่เป็นหยังเนาะ เราก็ใส่แว่นแล้วก็ใส่เครื่องคลุมหน้า อ่า หมวกคลุมหน้าจ้ะ ก็มีรองเท้าใส่เสื้อเซฟตี้อิหยังใส่ นี่เนาะคือข้างบนเด้อ วิวข้างบนเด้อจ้ะ ก็มีหลังที่ทุกคนแนมไปเห็นอยู่พู้นเนาะก็เฮ็ดอีกเด้อจ้ะเป็นทีมงานพวกเราไปเฮ็ดเนาะ กะส่วนหลายก็มีแต่ <laughs> ผู้ชายเนาะเฮ็ดงานนี่เนาะจ้ะกะมีสาวพิมคนเดียวที่เป็นผู้หญิง ที่เฮ็ดนี่เนาะส่วนหลายก็มีแต่พี่ๆคนไทยเพิ่นเป็นนายช่างแต่สาวพิมก็ มาเป็นลูกมือเพิ่นเนาะ สาวพิมบ่อายเนาะจ้ะทุกคนเนาะว่าบางคนก็ว่าเออ เจ้ามาเฮ็ดงานแนวนี้เจ้า บ่อายบ่งานทุกงานเนาะ ทุกคนก็สิรู้กว่าเราจะได้เงินมามันก็ ถามว่าเมื่อยบ่มันก็เมื่อยทุกงานแหละจ้ะแต่มันคนละแบบกันเนาะ แต่คืองานของสาวพิมมันก็บ่หนักหนามันก็เพียงแต่มันตากแดดเนาะ ถ้าเวลาเราแล่นสายไฟใน โรงงานมันก็บ่ร้อนเนาะเป็นก็อยู่ในพวก เย็นก็ต้องใส่เสื้อคลุมเย็นคลุมหยังคักแน่จ้ะ ใส่ผ้าปิดจะปะใส่ผ้าปิด จมูกเนาะใส่พวกฆ่าเชื้อโรคอิหยังคักแน่เวลาเราออกมาเราก็ถอดเนาะตอนนั้นสาวพิมบ่ได้ถ่าย ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ คือจ้ะ วิว มันก็บ่ได้อันตรายนะเพราะว่าเพิ่นมีสลิงมีรั้วกัน กันเราตกกันเราหยังเนาะหม้องย่างก็สิเพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะ แต่เราก็ย่างมา อ่าก็มีผู้ใหญ่เพิ่นหลายหลายคนเนาะเป็นห่วงสาวพิมว่า ให้สาวพิมหางานที่แบบมันเป็นงานสบายงานที่แบบบ่หนักบ่ตากแดดแต่สาวพิมว่างานนี่มันก็บ่ได้หนักเนาะจ้ะทุกคนเนาะเพียงแต่ว่าเรา อยู่แดดกับมันก็ถ้าเราก็ระมัดระวังเอาหั้นนะ เพราะว่าทุกงานมันก็มีอันตรายเบิดก็คืองานที่สาวพิมออกมาจากโรงงานเนาะ มันก็ เสี่ยงคือกันเพราะว่าถ้าสาวพิมหลับในหรือว่าแนวใดสาวพิมก็สามารถมือขาดได้ เพราะว่าสาวพิมอยู่นั้นมาก็มีแฟนสาวพิมเนาะก็เกิดอุบัติเหตุสองรอบแล้วจ้ะ สาวพิมก็เลยแบบ บ่อยากอยู่ต่อเนาะเพราะว่าการที่เราเฮ็ดเวียกกะดึกมันมันอันตรายต่อสุขภาพเราแล้วก็สาวพิมก็บ่ค่อยสบายเป็นความดันขึ้น โลหิตสูงเนาะเพราะว่าสาวพิมพักผ่อนบ่เพียงพอ ถ้าเข้ากะกลางคืนตลอดสาวพิมก็เลยตัดสินใจหางานใหม่แต่ถามว่างานโรงงานหนักบ่บ่หนักเนาะก็ พอเฮ็ดอยู่แต่ว่าสาวพิมก็ อยากมา หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าสาวพิมก็มาอยู่เมืองไทยนี่ก็หลายปีแล้วจ้ะทุกคน ก็ แนวใดที่มันแบบเราบ่โอเคเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเรามาหาเงินจ้ะทุกคน นี่ก็คือวิวเนาะวิวข้างบนเนาะ ก็ก่อนอื่นสาวพิมก็ขอบใจทุกคนที่เป็นห่วงเนาะสาวพิมก็มาลงคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งอะเนาะว่าสาวพิมเฮ็ดงานหยัง นี่ก็คืองานของสาวพิมเนาะเพราะว่าแต่ถ้ามีโอกาสมื้อหน้าเดี๋ยวสาวพิมก็จะไปถ่ายตอนที่ เฮ็ดงานดึงสายฟอกสายไฟเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอสบายดีสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวพิมก็จะให้หันมาเบิ่งหน้าว่าต้องใส่แว่นกันแดดเนาะจ้ะทุกคนเนาะ